เฮ้ย มีคนโบกไม้โบกมือใส่เรา โอ้โห กดจูบใส่ด้วย เป็นใครก็ไม่รู้อยู่ๆมาจูบกันแบบนี้ ไม่รู้หรือว่าหนูเป็นคนห่วงเนื้อห่วงตัว นี่ จูบหนูทำไมล้มไปแล้วหนึ่ง ล้มกันไปเป็นแถบ นี่ขวานทุบขึ้นสวรรค์ไปแล้วหนึ่ง เฮ้ย มันฟื้นขึ้นมา ฟื้นขึ้นมาแล้วยังไง ดับไปซะ พลังหมีห้อง แล้วก็ตามด้วยหมุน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 เรียบร้อย ไม่สนิทอย่าคิดจุ๊บหนูจำไว้ มีสองคนอยู่ที่แคมป์ เฮ้ย เขาชี้หน้าผมทุกคน น่าจะเป็น Reaper ที่ชี้หน้าผมแน่เลย มี Reaper กับ Druid อย่างนั้นเหรอ ตัวปัญหาน่าจะเป็น Druid แต่น่าจะต้องฆ่า Reaper ก่อน เพราะ Druid มันไม่น่าจะตายง่ายๆ โดน stun โอเคครับ ดูเหมือนว่า Reaper ตัวนี้จะ clean condi ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ โดน condition เราเข้าไป ใกล้จะนอนแล้ว เอาละได้เวลา คนที่โดนรวบโดย Set Hope น่ะ ไม่รอดสักรายเรียบร้อย ล้มไปแล้วครับสำหรับ Reaper เหลือแต่ Druid เท่านั้น เอาก่อนหน้านั้น ชี้หน้าไปดอกหนึ่ง ชุบทำไม โอ้โหโดน fear ไม่ทัน โดนชุบขึ้นมาจนได้ ไม่เป็นไร ชุบขึ้นมา เราก็ทำล้มใหม่ได้วะ รู้แต่ว่าซีซีมันเยอะเหลือเกิน โอ้โห ให้ผมได้ขยับบ้างพี่ นี่รวบไปซะ เอ้ย โอ้โห โอ้โห Druid พี่ก็ล็อกขากันไม่หยุดเลย ก็รู้อยู่ว่าเป็นซีซีที่ผมไม่ชอบนี่ก็ใช้จัง ต้องหาเวลา reset fight ด้วยการ heal skill heal เรามีเยอะ ทำการ reset fight เสร็จสิ้น ได้เวลาสวนกลับ โดนซีซีเข้าไป โอ้โห โดนซีซีสวนว่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยว skill พวกมันก็หมด ยังไงซะอนาคตก็เป็นของเราตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ตอนนี้ก็ เข้าสู่โหมดป้องกันตัวไปก่อน ต้องรอจังหวะสวน ที่เหมาะสม เจ้า Reaper ตัวนี้ ใกล้จะตายเต็มทีแล้ว แต่ไม่ได้ ยังไม่ถึงเวลา ต้องอดทนและใจเย็นไปก่อน โดนแช่แข็งแล้ว เย็นไหมล่ะทีนี้ ชอของมันใกล้หมดแล้ว จังหวะนี้แหละ คนที่โดนรวบโดย Set Hope แล้วนะ ไม่มีใครรอดสักรายเอ้ย อีกแค่ดอกหนึ่ง อีกแค่ดอกเดียวเท่านั้น เอ้ย เรียบร้อย ชี้หน้าไปอีกดอกหนึ่ง นี่คิดจะล่องหนชุบอย่างนั้นเหรอ คิดหรือว่าฉันจะปล่อยพวกนายทำอย่างนั้นนี่รวบไปซะ ยังไงซะรอบนี้ เราก็จะต้อง finish ไอ้ Reaper ตัวนี้ให้ได้ แล้วจากนั้นค่อยชี้หน้ามันอีกสักทีหนึ่งโอ้โหแต่หนอนนี่มันกวนประสาทเหลือเกินโดนเฟีย นี่นายยังไม่ยอมแพ้ที่จะชุบอย่างนั้นเหรอนี่ มาดูซิว่าการชุบของนายกับการทำ damage ของฉันอะไรมันจะแน่กว่ากัน เอาสิเหลือ20 เปอร์แล้ว ยอมแพ้ได้หรือยังโอ้โห มันยังพยายามชุบกลับมาอยู่ ฉันไม่เข้าใจได้เลยจริงๆนายจะทำแบบนี้ไปทำไมจะชุบไปเพื่ออะไรอิสรภาพความรักสันติภาพอย่างนั้นเหรอนั่นมันภาพลวงตาน่ะ เฮ้ย เรียบร้อยชี้หน้าชี้หน้าไปอีกดอกหนึ่ง เหลือแค่นายแล้วดรูอิด มาดูกันสิว่า1 ต่อ 1จะเป็นยังไง จริงอยู่ที่ดรูอิดน่ะ ก็ถือเป็นคลาสเจ้าปัญหาสำหรับฉัน แต่ถ้าเป็นการต่อสู้แบบตัวต่อตัวบอกเลยว่ากูกลัวที่ไหน มีคนมาเพิ่มแล้วอีกหนึ่งคน ยังไงกัน ตาฉัน2 ต่อ 1บ้างอย่างนั้นเหรอ นี่นายคิดจะหนีแล้วอย่างนั้นเหรอ ก่อนหน้านี้ตอนนายมี2 คน ฉันก็อดทนสู้ตั้งนาน พอฉันมีมาเพิ่มอีกคนนึงบ้างนี่นายคิดจะทอดทิ้งกันเลยอย่างนั้นเหรอ และสันติภาพความรักที่นายใฝ่หาเรา เอ้า หายไปไหนวะ อ๋ออยู่นู่น ความจริงใจของนายน่ะ มันมี อ๋ออยู่นู่น มันมีแค่นี้อย่างนั้นเหรอ เฮ้ย บอกเลยว่าความจริงใจที่ฉันมีให้นายน่ะ มีมากกว่าที่นายมีให้ฉันแน่นอน เรียบร้อยชี้หน้าชี้หน้าไปอีกดอกหนึ่ง แม้ว่านายจะไม่ได้เป็นคนชี้หน้าฉันก็ตาม แต่ความจริงใจในการอยากชี้หน้าของฉันมันมีมากล้นจนทนไม่ไหว ขอให้นายเข้าใจในจุดนี้ด้วยนะ มีศัตรูอยู่ข้างหน้า นี่มัน Berserker โอ้แล้วก็มีฮีโร่ด้วย จัดการฮีโร่ก่อนแล้วกัน จะไปไหน นี่ โดนรวบไปซะ เออ อ๋อเหมือนจะกดอมตะไปแล้ว ก็สวยดิงานนี้ มาเจอกันหน่อย โอ้โห นี่ไม่คิดจะสนใจกันเลยใช่ไหมเนี่ย ตียามอย่างเดียวเลย เออ โดนแช่แข็งเข้าไป โอ้โห เขาไม่สนใจผมเลย ปล่อยไปแล้วกัน ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ได้อยากสู้กับเรานะครับ จะให้ฆ่าคนที่ไม่ได้อยากสู้ด้วยมันก็กระไรอยู่ โอ้ มีคน เอ๊ะนี่มัน เฮโร่ตัวนั้นนี่หว่า ตัวที่ไม่อยากสู้กับเรา หวัดดีหวัดดี นายมาทำอะไรที่นี่อย่างนั้นเหรอ มีกระโดดตอบด้วยวะ เฮ้ย ไอ้นี่มันรีเปอร์ตัวที่ชี้หน้าเรานี่หว่า ไม่อยากสู้ก็จะบังคับสู้บอกเลย มาดูกันสิว่าพอไม่มีดรูอิดช่วยแล้วไหนจะเป็นยังไงนี่ คนที่โดนรวบโดย Zet Hope แล้วน่ะ มันก็เท่ากับตายไปแล้ว เรียบร้อย เอาชี้หน้าชี้หน้าไปอีกดอกหนึ่ง ไม่สนิทอย่าติดอีโมดโปรดจำเอาไว้